สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ channel ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเมนูไข่เจียวหมูสับนะครับ อันนี้เป็นสูตรแบบฟูกรอบ อันนี้เป็นส่วนผสมนะครับ ก็มีหมูสับนะครับ หอมใหญ่นะครับ หั่นซอย ผักชีซอยนะครับ อันนี้พริกแดงซอยนะครับ ต้นหอมซอย อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ อันนี้ช้อนครึ่ง น้ำเย็นนะครับ แล้วก็ไข่4ฟองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปสัก3ช้อนนะครับ แล้วก็ต้นหอมซอยสัก2ช้อนนะครับ พริกแล้วแต่ชอบนะครับ หมูสับสัก3ช้อนนะครับ แล้วก็ผักชีสัก2ช้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยสัก1ช้อนนะครับ ซอสปรุงรสสัก1ช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาวสัก1ช้อน น้ำปลาครึ่งช้อนพอนะครับ แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปสักช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำเย็นสัก4ช้อนนะครับ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ตั้งกระทะเตรียมทอดนะครับ ก็ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ อันนี้เทสูงๆนะครับ แล้วก็วนเป็นวงกลมนะครับ เพื่อให้ไข่มันกระจายไปรอบๆนะครับ ไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ เมื่อเหลืองดีแล้วก็กลับด้านนะครับ อันนี้เราใช้น้ำมันน้อยไปหน่อยก็เลยไข่ก็เลยแตกนะครับ เมื่อไข่เหลืองดีแล้วทั้งสองด้านนะครับ ก็เตรียมตัวช้อนขึ้นนะครับ ไข่เหลืองดีแล้วเราก็ช้อนขึ้นนะครับ เอามาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับไข่เจียวหมูสับสูตรฟูกรอบนะครับ ส่วนเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ